สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้จะพามาชมสมเด็จวัดระฆังทองพันช่างนะครับอีกหนึ่งองค์องค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิจำได้ไหมฮะพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิดูยังไงแขนต้องล่ำสันบึกบึนเหมือนนะด้านล่างตรงฐานเนี่ยองค์นี้จะชัดมากเลยเห็นร่องตรงกลางเห็นไหมฮะ นี่คือพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะครับ ด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวจะสังเกตนะ ตะไบทองนะที่เป็นแท่งๆเนี่ย นะครับ เป็นเส้นๆเนี่ยเยอะมากนะครับก็คือสมเด็จทองพันช่างนั่นเองเดี๋ยวจะซ้อนกล้องให้ดูองค์นี้สวยงามมากนะครับ โดยเฉพาะทองที่แบบ มีสีเขียวเป็น background พื้นหลังเนี่ยทำให้ ทองสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ มาชมใกล้ๆองค์นี้จะ องค์จริงจะสวยกว่านะฮะสีเขียว พอมาซ้อนกล้องแล้วสีเลยแปลกๆไปนะฮะเห็นนะฮะเม็ดน้ำตาลนี่เยอะมากนั่นคือเศษของพระซุ้มกอนะฮะมีกูไว้ไม่มีจนนะที่สมเด็จโตท่านไปธุดงค์และได้เจอพระซุ้มกอที่เมืองกำแพงเพชรนะครับ ท่านก็เอามาใส่ อยู่ในพระสมเด็จนะครับแต่องค์เนี้ยมีเยอะมากเห็นไหมฮะเห็นเม็ดส้มๆไหม นั่นละเศษแตกหักของพระซุ้มกอนะครับองค์นี้ค่อนข้างที่จะสวยงามองค์นี้เป็นองค์ที่ผมชอบนะครับองค์หนึ่ง แล้วมีทองเห็นไหม มีทองอยู่นะมี เส้นทองอยู่ นะกระจายอยู่ทั่วไปนะ ซึ่งจัดอยู่ในทองพันช่างส่วนทองนพคุณนี้ก็จะ เส้นทองก็จะเบาบางนะครับ บางตากว่านี้นะฮะ นี่สวยงามมากขอบเขิบนะฮะ ยังมี ซุ้มเม็ดซุ้มกออยู่นะฮะมีเส้นทองอยู่ก็มีนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับพระองค์นี้ นะเป็นพระที่ ผมค่อนข้างชอบเลยละองค์หนึ่งนะครับเพราะเก็บไว้ เป็นมรดกนะครับถ้าเกิดในอนาคต เกิด ร่ำรวยเงินทองมากกว่านี้นะก็จะสามารถตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ได้นะครับแล้วก็นำพระเหล่านี้มาโชว์ได้ในพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จแท้นะครับที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองคือรับแตะถ่ายพุทธคุณได้นะครับ เนี่ยถ้าผมถ่ายเป็นภาพเนี่ยผมยังแตะถ่ายพุทธคุณจากรูปภาพได้เลยถ้าเป็นพระแท้นะครับเพราะนั้นเป็นอะไรที่คุณต้องพิสูจน์ไงนะครับถ้าคุณไม่พิสูจน์คุณก็หาว่าโม้นะไม่จริงนะก็พูดอยู่อย่างนั้นล่ะนะครับผมเป็นคนที่ ชีวิตผมจะโดนอย่างเงี้ยตลอดนะคือหาว่าผมโม้นะทั้งที่ผมพูดความจริงนะพอผมทำอะไรให้เห็นทำให้ดูนั่นน่ะอึ้งกิมกี่ไปทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ผมพูดเนี่ย ผมเป็นคนที่ต้องทำได้ผมถึงจะพูดนะ